สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับการสมัครบัตรเดบิต Visa TTB All Free Olympic Games Paris 2024 นะครับที่ TTB หรือทหารไทยธนชาตเขาเพิ่งเปิดตัวไปนะแล้วก็ตอนนี้ฟรีด้วยนะครับฟรีทั้งค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีนะครับเท่าที่ผม recheck มานะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมจะไปสมัครที่สาขาไปถึงสาขาแล้วครับเขาบอกว่าอ้าวมันสมัครผ่านแอปได้เลยนะอย่างผมเนี่ยมีบัญชีของ TTB ทหารไทยธนชาตอยู่แล้วนะครับผมก็สมัครผ่านแอปพลิเคชัน TTB ได้เลยนะครับวันนี้จะมารีวิวการสมัครบัตรเดบิตดีๆ1ใบนะครับก็คือบัตรเดบิตของค่าย TTB นี่เองนะครับตรงนี้ที่ผมเตะตาและผมชอบเพราะว่ามันเป็นลายพิเศษ Limited Edition นะครับออกมา2ลายแล้วก็สมัครตอนนี้นะครับฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีตลอดชีพเลยนะครับผมก็เลยหูผึ่งอ้าวของฟรีมาสนใจนะครับตอนนี้นะครับ TTB เขาเปิดตัวบัตรเดบิต Visa นะครับ TTB All Free Olympic Games Paris 2024 ครับผมเขาร่วมกับค่าย Visa นี่เองนะครับพันธมิตรหลักของเขาที่เป็น ผู้สนับสนุนในโอลิมปิกครั้งนี้ครับแถมนะครับถ้าเราใช้จ่ายผ่านบัตรนะครับที่เขากำหนดนะครับยังมีแคมเปญพิเศษต่างๆให้ได้รับของสมนาคุณต่างๆด้วยครับผมนี่แหละครับใบนี้เลยครับที่บอกนะครับตอนนี้สมัครฟรีนะครับทั้งค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีนะครับก็ใครที่อยากได้บัตรเดบิตลายใหม่ๆไว้เก็บไว้ใช้นะครับแล้วก็จะได้ร่วมแคมเปญกับเขานะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ลองพิจารณาดูครับว่าโอเคไหมนะครับมันฟรีทุกอย่างจะมีแค่ค่าจัดส่งไปรษณีย์ถึงบ้านเราเนี่ย50 บาทเท่านั้นครับโดยที่แคมเปญเขาตอนนี้เขาบอกรับของรางวัลนะเมื่อมียอดใช้จ่ายสะสมครบตามขั้นที่กำหนดนะครับผมแถมยิ่งใช้ยิ่งรับเพิ่มนะครับและลุ้นชิงโชครางวัลใหญ่ด้วยนะครับทริปโอลิมปิกเกมส์ปารีส 2024 นะครับมูลค่ากว่า 5 ล้านบาทนะครับของผมนะฮะก็จะใช้จ่ายปกตินี่แหละไม่เร่งไม่รีบนะครับถ้าผมได้มีใช้นะครับเรามาดูยอดใช้จ่ายสะสมตาม tier เขากันหน่อยนะครับถ้าคุณใช้ผ่านบัตรเดบิต TTB All Free ทุกประเภทเลยนะแคมเปญเขารวมทุกประเภทของบัตรเดบิต TTB All Free นะครับตอนนี้นะครับถ้าคุณใช้ 10,000 ถึง 14,999 บาทนะครับผมเขาบอกคุณจะได้รับเงินคืน 200 บาทครับผมอันนี้ไม่จำกัดรางวัลนะครับผมสามารถได้เกือบทุกสิทธิ์เลยนะครับแล้วถ้าใช้จ่าย 15,000 บาทถึง 24,999 บาทเนี่ยคุณจะได้รับเพิ่มกระเป๋านะครับกระเป๋าแบ็คมูลค่า 700 บาทนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าจำกัด 1,000 ท่านแรกนะครับแล้วถ้ายอดใช้จ่ายคุณ 25,000 บาทถึง 39,999 บาทนะครับสามารถรับเพิ่มนะครับแก้วเก็บความเย็นของเขามูลค่า 1,000 บาทตามที่เขาว่าไว้นะครับอันนี้สำหรับ 700 ท่านแรกครับผมแล้วถ้าใช้จ่าย 40,000 บาทขึ้นไปล่ะเขาบอกว่ารับเพิ่มเก้าอี้เลยคราวนี้เก้าอี้เลยมูลค่า 2,000 บาทนะครับผมก็เฉพาะ 400 ท่านแรกนะครับส่วนไอตัวที่ลุ้นชิงรางวัลไปปารีสนะครับเขาบอกว่าลุ้นชิงรางวัลใหญ่ทริปโอลิมปิกเกมปารีส 2024 นะครับ รวมทั้งสิ้น 2 รางวัล รางวัลละ 2 ท่านนะครับผม เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตนะครับ โดยมีรายละเอียดรับสิทธิ์ดังนี้นะครับ ทุกๆ 500 บาทต่อ sales slip นะครับ รับ 2 สิทธิ์สำหรับบัตรเดบิต TTB All Free Olympic Game Paris 2024 หรือมันก็คือลายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นี่แหละครับครับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือทุกๆ 500 บาทต่อ sales slip นะครับจะรับ 1 สิทธิ์นะครับสำหรับบัตรเดบิต TTB All Free ปัจจุบัน และบัตรเดบิต TTB All Free Digital บนแอป TTB Touch ของเขานี่เองนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดแคมเปญนะครับผม อย่างของ Pepper นะฮะผมมีบัญชี TTB อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผูกกับ แอป TTB Touch ของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีบัตรเดบิตนี่แหละ บัตร ATM บัตรเดบิต TTB All Free ปกติ 1 ใบอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมาลองสมัครเอาของฟรีนะฮะ บัตรเดบิตลายโอลิมปิกตัวนี้กันครับ อย่างแรกเลยก็เข้าไปที่แอป TTB นะครับผม ให้คลิกไปที่เมนูสมัครครับ พอกดสมัครก็จะเข้าไปที่หน้านี้นะครับ เลื่อนลงนะครับมาตรงคำว่าบัญชีเงินฝากครับ แล้วก็เลือกบัญชีเพื่อใช้และบัตรเดบิตนะครับ พอผมคลิกเข้าไปนะครับ มันจะเลื่อนมาที่หน้านี้นะครับ มี 2 ตัวให้เลือก ตัวบนผมมีแล้วนะครับ แต่ตัวล่างแหละคือตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออก Limited Edition มานี่นะครับ ก็คลิกที่ไปที่ลายโอลิมปิกปารีสนะครับผม ก็จะมีนี่นะครับเขาจะบอกสิทธิประโยชน์พิเศษไว้ให้ เหมือนอย่างที่เปเปอร์เล่าไปเมื่อกี้นะครับ แต่ย้อนกลับมานิดนึงนะ บรรทัดสุดท้ายเขาเน้นนะเขาบอกว่าไม่รองรับการทำธุรกรรมผ่านตู้ ATM และ CDM นะครับผม ประโยคนี้หมายถึงว่าอ้าวแล้วจะใช้ยังไง ผมมาคุยกับเจ้าหน้าที่ เพราะมันเป็นบัตรที่เป็นโลโก้วีซ่าเราสามารถใช้ใบนี้เนี่ยรูดซื้อสินค้านะครับ ทั้งไทยและทั่วโลกได้นะครับผม ร้านที่มีเครื่องหมายวีซ่านะครับ แล้วก็สามารถผูกชำระออนไลน์ได้นะครับอาทิเช่น ผูกชำระกับ แอป Lazada แอป Shopee นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือเว็บไซต์ที่เราจะซื้อของ แต่ส่วนมากผมเรียนตรงๆ ผมไม่ผูกนะครับผมกดที่สมัครผลิตภัณฑ์ครับ พอผมกดสมัครผลิตภัณฑ์มันก็ให้ใส่รหัสนะครับ รหัส PIN ของแอปเรานี่แหละครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ จะมี 2 ลายให้เลือกนะครับ แบบแรกนะฮะจะเป็นแบบที่เป็นลายของหอไอเฟลนะฮะปารีสนะครับ อีกลายหนึ่งจะเป็นลายมาสคอตฟรีเจียของเขานะฮะโทนสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับผม ส่วนตัวผมชอบหอไอเฟลปารีสผมเลือกที่หอไอเฟลปารีสแล้วกดปุ่มสมัครครับ กดปุ่มสมัครนะครับผมเขาก็บอกว่าสามารถผูกกับบัญชี All Free ที่เรามีอยู่อ่ะผมผูกไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับผมพอกดถัดไปนะครับเขาจะบอกเลยค่าธรรมเนียมการออกบัตรหรือจัดส่งบัตร แต่เรียกว่าจัดส่งบัตรนี่แหละ 50 บาทอย่างที่เขาว่าไว้ คุณยอมไหมฮะ ถ้ายอมนะครับก็คลิกว่าอ่ะหักในบัญชีได้เลยนะครับ แล้วก็กดถัดไปครับผม เสร็จแล้วพอมาถึงหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ เราก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับ อ่านจนถึงล่างสุดแล้วครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า ติ๊กประโยคที่ว่าข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับข้อตกลงการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็กดยินยอมครับผม พอกดยินยอมแล้วนะครับ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลอะไรพวกนี้หน้าบัตรนะครับ เลขบัญชีที่ผูกนะครับ ลอง recheck ดูนะครับ หน้าบัตรเราถูกลายถูกต้องไหมอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็กดตรวจสอบนะครับผมตรวจสอบข้อมูลเสร็จก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดยืนยันครับผม แล้วก็เขาก็จะให้ใส่รหัส PIN อีกรอบนะครับ เสร็จแล้วก็สมัครบัตรเดบิตสำเร็จก็จะอยู่หน้านี้นะครับ นี่เลยหน้าตาอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วกดตกลงครับผม หลังจากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะรอรับบัตรที่บ้านนะครับ แต่อย่าลืมนะเมื่อกี้นะ อยู่ในช่วงที่เช็คชื่อนามสกุลที่อยู่ ถ้าไม่ถูกต้องนะครับ ที่อยู่เราก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไปรษณีย์ไปส่งผิดที่นะครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นการรีวิวนะครับการสมัครบัตรเดบิต Visa All Free Olympic Paris 2024 ของค่าย TTB เขานี่นะครับ ใครอยากมีบัตรเดบิตสวยๆอย่างนี้ไว้ใช้นะครับ ก็สมัครตามที่ผมรีวิวไว้ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Pepper ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ